สวัสดีครับ ผมนายเจษฎาพล ไวยรัตน์ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ในเรื่องทฤษฎีสี เอาล่ะครับ ก่อนจะไปเริ่มดูกันนะครับ เรามาดูวัตถุประสงค์ของสไลด์นี้กันก่อนเถอะนะครับ 1. บอกทฤษฎีสี primary ได้อย่างถูกต้อง 2. บอกทฤษฎีสี secondary ได้อย่างถูกต้อง 3. บอกทฤษฎีสี tertiary ได้ถูกต้อง 4. บอกสีวรรณะร้อนได้ถูกต้อง 5. บอกสีวรรณะเย็นได้ถูกต้อง 6. บอกสีคู่ตรงข้ามได้ถูกต้อง 7. บอกการใช้สามสีตรงข้ามข้างเคียงได้ถูกต้อง 8. บอกการใช้สีสามสีข้างเคียงได้ถูกต้อง 9. บอกการใช้สีสามสีตรงข้ามได้อย่างถูกต้อง 10. บอกการใช้สีสี่สีตรงข้ามได้อย่างถูกต้อง เอาล่ะครับ เรามาดูคำชี้แจงกันก่อนเถอะนะครับ 1. เริ่มต้นด้วยการทำแบบทดสอบก่อนเรียน 2. รับชมสื่อวิทัศน์เรื่องความรู้ในเรื่องทฤษฎีสี 3. ทำแบบทดสอบหลังเรียน 4. รบกวนทำแบบทดสอบความพึงพอใจ ก่อนจะเริ่ม ลองมาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันเถอะ ความเป็นมาของสี สีเป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างหนึ่งในการดำรงชีวิต ซึ่งมนุษย์นั้นรู้จักสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ ในอดีตกาลมนุษย์ได้ค้นพบสีจากแหล่งต่างๆ จากพืช สัตว์ ดิน และแร่ธาตุนานาชนิด จากการค้นพบสีต่างๆ เหล่านั้น มนุษย์ได้นำเอาสีต่างๆ มาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างกว้างขวาง โดยนำมาระบายลงบนสิ่งของต่างๆ ภาชนะเครื่องใช้ หรือระบายลงในรูปปั้น รูปแกะสลัก เพื่อให้รูปเด่นชัดขึ้น มีความเหมือนจริงมากขึ้น รวมไปถึงการใช้สีวาดลงบนผนังถ้ำ หน้าผา หรือก้อนหิน เพื่อใช้ในการถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆ เอาล่ะครับ เราลองมาดูลำดับขั้นของสีกันเถอะ ลำดับขั้นของสีจะสามารถแบ่งออกเป็น 3 ขั้น ตามการผสมกันเองจนเกิดสีใหม่ๆ มีทั้งหมด 3 ขั้นดังนี้ ขั้นที่ 1 primary ขั้นที่ 2 secondary ขั้นที่ 3 tertiary สีขั้นที่ 1 primary สีขั้นที่ 1 primary สีขั้นที่ 1 หรือแม่สี เป็นแม่สีตั้งต้นของทุกสี ได้แก่ สีแดง สีน้ำเงิน และสีเหลือง เป็นสีที่ไม่สามารถสร้างขึ้นจากการผสมสีอื่นๆได้ แต่สีเหล่านี้จะสามารถผสมกันเป็นสีอื่นๆได้ สีขั้นที่ 2 secondary สีขั้นที่ 2 Secondary เป็นสีที่เกิดจากการนำเอาแม่สีมาผสมกันในอัตราส่วนเท่าๆกัน จนได้สีใหม่ทั้งหมด 3 สี ได้แก่ สีส้ม สีม่วง และสีเขียว มาดูวิธีการผสมสี สีขั้นที่ 2 Secondary กันเถอะ สีแดงผสมกับสีเหลือง จะได้สีส้ม สีแดงผสมกับสีน้ำเงิน จะได้สีม่วง สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงิน จะได้สีเขียว สีขั้นที่ 3 Tertiary สีขั้นที่ 3 Tertiary เป็นสีที่เกิดจากการนำเอาสีขั้นที่ 1 และ 2 มาผสมกันในอัตราส่วนเท่าๆกัน จนเกิดสีใหม่ทั้งหมด 6 สี ได้แก่ สีส้มแดง สีม่วงแดง สีเขียวเหลือง สีเขียวน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน และสีส้มเหลือง วิธีในการผสมสีขั้นที่ 3 Tertiary สีส้มผสมกับสีเหลืองจะได้สีส้มเหลือง สีส้มผสมกับสีแดงจะได้สีส้มแดง สีม่วงผสมกับสีแดงจะได้สีม่วงแดง สีม่วงผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีม่วงน้ำเงิน สีเขียวผสมกับสีเหลืองจะได้สีเขียวเหลือง สีเขียวผสมกับสีน้ำเงินจะได้สีเขียวน้ำเงิน วงจรสี เมื่อทำการนำเอาสีของทั้งสามขั้นมารวมกัน จะประกอบไปด้วย 12 สี หรือที่เรียกว่าวงจรสี วรรณะของสี Tone of Color จากวงจรสีที่กล่าวไปข้างต้นทั้ง 12 สีนั้น แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มที่แสดงถึงความรู้สึกที่แตกต่างกัน หรือที่เรียกกันว่า วรรณะของสี โดยแบ่งเป็นวรรณะร้อนและวรรณะเย็น ดังนี้ สีวรรณะร้อน Warm Color สีวรรณะร้อน Warm Color สีวรรณะร้อนจะให้ความรู้สึกตื่นตา มีพลัง เป็นสีที่มีสีจัด ให้ความรู้สึกอบอุ่น สนุกสนาน และดึงดูดความสนใจได้ดีทีเดียว โดยมีสีดังนี้ สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง และสีม่วงแดง ส่วนสีเหลืองและสีม่วงนั้น เป็นสีที่สามารถอยู่ได้ทั้งสีโทนร้อน และสีโทนเย็น ตัวอย่างสีวรรณะร้อน Warm Color สีวรรณะเย็น Cool Color สีวรรณะเย็น Cool Color เป็นสีที่ให้ความรู้สึกสุภาพ สงบ น่าเชื่อถือ ลึกลับ เยือกเย็น โดยมีสีดัง สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน และสีม่วงน้ำเงิน ตัวอย่างสีวรรณะเย็น Cool Color สีคู่ตรงข้าม Complementary Color สีคู่ตรงข้าม Complementary Color คือการใช้สีที่อยู่ตรงข้ามกันในวงล้อสี จะทำให้เกิดการตัดกันของสีอย่างรุนแรง เกิดความขัดแย้งที่ทำให้งานดูโดดเด่น สีคู่ตรงข้ามในวงล้อสีจะมีทั้งหมด 6 คู่ดังนี้ สีเหลืองตรงข้ามกับสีม่วง สีแดงตรงข้ามกับสีเขียว สีม่วงตรงข้ามกับสีส้ม สีเขียวเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงแดง สีส้มเหลืองตรงข้ามกับสีม่วงน้ำเงิน สีส้มแดงตรงข้ามกับสีเขียวน้ำเงิน ตัวอย่างสีคู่ตรงข้าม Complementary Color สามสีตรงข้ามข้างเคียง Split Complementary สามสีตรงข้ามข้างเคียง Split Complementary คือการเลือกใช้สีที่ไม่ใช่สีคู่ตรงข้ามโดยตรง แต่ใช้สีที่อยู่ใกล้เคียงกับสีคู่ตรงข้ามแทน ซึ่งเป็นสีที่อยู่ใกล้กันจากวงล้อสี รวมเป็นสามสี อาทิเช่น สีเหลือง สีม่วงน้ำเงิน สีม่วงแดง หรือ สีส้มแดง สีเขียว และสีน้ำเงิน ตัวอย่างสามสีตรงข้ามข้างเคียง Split Complementary สีสามสีข้างเคียง Analogous สีสามสีข้างเคียง Analogous เป็นการใช้สีที่อยู่ข้างเคียงกันในวงล้อสี โดยอาจเป็นการเลือกใช้สีหลักหนึ่งสี แล้วใช้อีกสองสีเพื่อทำให้ดูกลมกลืน เช่น สีส้มเหลือง สีส้ม และสีส้มแดง โดยทั้งสามสีนี้มีส่วนหนึ่งร่วมกันก็คือสีส้ม หรือสีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีม่วงน้ำเงิน ซึ่งมีสีน้ำเงินเป็นส่วนร่วมกัน ตัวอย่างสีสามสีข้างเคียง อนาโลกัส สีสามสีตรงข้าม ไทอาดิก สีสามสีตรงข้าม ไทอาดิก คือการใช้สีที่อยู่ตรงข้ามกันอย่างชัดเจนจำนวนสามสีบนวงล้อสี ตัวชุดสีที่ได้จะมีความแตกต่างกันอย่างมาก แต่จะไม่ตัดกันจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นชุดสีใด ก็จะมีสีที่อยู่ได้ทั้งสองวรรณะมาร่วมด้วยเสมอ เช่น สีเหลือง สีน้ำเงิน สีแดง หรือสีส้ม สีม่วง และสีเขียว ตัวอย่างสีสามสีตรงข้าม ไทอาดิก สีสี่สีตรงข้าม เรคแทงกูลาร์ เททราดิก สีสี่สีตรงข้าม เรคแทงกูลาร์ เททราดิก เป็นการใช้สีคู่ตรงข้ามโดยตรงถึงสองคู่ หรือก็คือการใช้สีตรงข้ามทั้งสี่ด้านของวงล้อสี ทำให้เกิดชุดสีทั้งหมดสี่สี สามารถใช้สี่เหลี่ยมด้านเท่ามาทาบลงบนวงล้อสีได้ โดยชุดสีนี้สามารถใช้ได้แต่ได้รับความนิยมน้อย เนื่องจากมีสีหลักที่มากเกินไป ตัวอย่างของสี เช่น สีเขียวเหลือง สีส้ม สีม่วงแดง และสีน้ำเงิน ตัวอย่างสีสี่สีตรงข้าม เรคแทงกูลาร์ เททราดิก ในเมื่อสไลด์จบไปแล้ว เรามาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันเถอะ เมื่อทำทุกอย่างครบหมดแล้ว รบกวนทำแบบประเมินความพึงพอใจด้วย